สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็ได้บักม่วงมาอีกละจ้า แม่ปอยจะเฮ็ดบักม่วงแก้วเนาะจ้า แม่ปอยจะใช้เนื้อบักม่วงแก้วนี่ เอาแต่เนื้อเด้อจ้า 1 กิโลจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกะกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย ปอกเปลือกบักม่วงเลยจ้า ปอกเปลือกเอาฝานเปลือกบักม่วงจ้ะ ปอกเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำเปล่าเลยจ้า ล้างเอายางบักม่วงออกจ้ะ เอาบักม่วงขึ้นสะเด็ดน้ำ จ้ะ ขูดเป็นเส้นๆ เหมือนเส้นบักหุ่งจ้ะ จ้ะ จะได้เป็นเส้นแบบนี้ แม่ปอยจะเอาเส้นแบบนี้นะ น้ำหนัก 1 กิโลเนาะจ้ะ จ้า ตอนนี้ก็ได้เส้นบักม่วงแล้วนะจ้า เป็นเส้นๆ แบบนี้ เอาไปแช่น้ำปูนเลยจ้า เทน้ำปูนใสให้ท่วมเนื้อบักม่วงเลยจ้ะ แช่ถิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่งจ้ะ บักม่วง เอาบักม่วงสายพันธุ์ใดก็ได้เด้อจ้ะเฮ็ด ขอแค่เป็นบักม่วงดิบ จ้ะ คมลงให้เนื้อบักม่วงจมน้ำเนาะจ้ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่แช่น้ำปูนมา แม่ปอยจะเอาไปล้างน้ำสองน้ำจ้ะ ล้างน้ำเปล่า ล้างในน้ำเปล่าเลยจ้ะ ซาวใส่ตะแกรงพักให้น้ำสะเด็ดจ้ะ ให้น้ำหยดออกหมดจ้ะ รอให้น้ำหยดออกให้หมดนะจ๊ะ เปิดเตาเลยจ้ะ ใส่น้ำ 100 ml นะจ๊ะ น้ำเปล่า แม่ปอยใส่น้ำตาล 500 กรัมจ้ะ แม่ปอยใส่น้ำตาลทรายขาว คนให้น้ำตาลละลายจ้ะ ใส่ไฟกลางนะจ้ะ แม่ปอยใส่เกลือหยิบมือหนึ่งจ้ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยจ้ะ น้ำตาลละลายแล้วนะจ๊ะ เอาบักม่วงลงไปเลยจ้ะ คนให้น้ำเชื่อมทั่วเส้นบักม่วงจ้ะ จ้ะ รอให้น้ำเชื่อมเดือดจ้ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วจ้ะ บักม่วงเริ่มคายน้ำออกมาแล้วจ้ะ บ่ต้องคนดู๋เด้อจ้ะ คนห่างๆ ตอนนี้ก็ต้มมาได้พักหนึ่งแล้วนะจ้ะ เส้นของบักม่วงกำลังใส เริ่มใสแล้วจ้ะ นี่จ้ะ พลิกกลับด้านเรื่อยๆ เด้อจ้ะ น้ำเชื่อมจะได้ซึมเข้าในเส้นบักม่วงให้ทั่วทุกเส้น น้ำเชื่อมก็เริ่มแห้งแล้วนะจ้ะ ตรงนี้เป็นสีธรรมชาติเด้อจ้า แม่ปอยบ่ได้ใส่สีผสมอาหาร เป็นสีของเนื้อบักม่วงเองจ้ะ น้ำเชื่อมเริ่มงวดลงแล้วนะจ๊ะ เริ่มคนดู๋กว่าเก่าจักหน่อย หมั่นคนกว่าเก่า น้ำตาลเริ่มลดลงเหลือเท่านี้แล้วจ้ะ ผ่อนไฟลงอีกระดับหนึ่งจ้ะ เฮ็ดเป็นไฟอ่อน ให้เคี่ยแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ จนกว่าน้ำเชื่อมจะแห้งจ้ะ อย่าหยุดมือเด้อจ้า เดี๋ยวไหม้หม้อจ้า เพราะว่าน้ำเชื่อมลดลงหลายเติบแล้วจ้า นี่จ้า ตอนนี้น้ำเชื่อมแห้งแล้วเรียบร้อยจ้า ปิดเตาเลยจ้า ยังคนไปเรื่อยๆ เด้อจ้า อย่าเพิ่งหยุดมือ นี่จ้า ตักลงจากกระทะ เอามาผึ่งลมให้แห้งนะจ้า ผึ่งลมให้เย็นก่อน นี่จ้า จะเป็นเส้นแบบนี้ นี่จ้า หน้าตาของบักม่วงแก้วแม่ปอยพาเพลินนะจ้า นี่จ้า ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่จ้า บักม่วงแก้วเป็นวิธีการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้า ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ด เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบของแม่ปอยพาเพลินนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ